Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะเจ ซี่สล็อตนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนก็วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์มันอีกเช่นเคยนะโบนัสไทม์คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะ แล้วก็มีเพื่อนคอยส่งเกมแตกกันเขามาหลากหลายเกมเลยก็วันนี้ผมก็มาเล่นเกมฟีนิกซ์เกียร์นะ ฟีนิกซ์พยางอะไรก็ไม่รู้ว่าฟีนิกซ์อะรู้แค่ว่าซีฟีนิกซ์อะผมก็ทุนมาแค่37 บาทละกันเพื่อนๆ ก็ขอสัก30หมุนไปก่อนแล้วกัน30หมุนไปก่อนโอ้โหมาดิสวยงามยังไงตลอด ไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะแตกดีหรือเปล่าละแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การแตกของมันว่าประมาณ 75% นะเพื่อน ก็ผมไม่เคยเล่นด้วยนะฟีนิกซ์อะ ไม่รู้ว่ามันแตกดีแล้วว่าแต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์บอกแหละเพื่อน แต่ไม่รู้ว่ามันแตกยังไงล่ะไอ้เหี้ย ไอตัวลูกไข่นี่มันน่าจะเป็นฟรีสปินนะเพื่อน แต่ผมก็ไม่รู้แหละว่าดอกนี้มันแตกมาเท่าไหร่ละ4 บาทเฮ้ยมาว่าได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเพื่อนๆได้อยู่แต่ว่ามันแบบว่า พอมีตัวต่อปุ๊บมันไม่ไหลลงมันเพื่อนเนี่ยมันจะต่อไปอย่างนี้เลย โอเคปะ แต่คือ เย็ดแม่จะบวกเท่าไหร่ล่ะเฮ้ยวันเนี้ยจะบวกกันเท่าไหร่ล่ะเฮ้ย จะบวกกับคนดูปะล่ะ บวกกับคนดูหน่อยไหมเล่าอ๋อเหรอ แล้วดอกนี้ล่ะได้มา24 บาทละ สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องมาจ้า โอ้เพื่อนๆมา คุยงานนิดนึงนะเพื่อน ยังไงละดอกนี้ไอ้เหี้ยมึงอย่างเงียบได้ไหมล่ะ ขอขึ้นที่เบ็ด2แล้วกันเพื่อนๆเบ็ด1ผมว่าดูมันธรรมดากันไปว่ะสัก10 30หมุนไป ไม่คิดว่าจะแจกก็แตก ไปดิครับก็แตกไปดิครับไม่คิดว่าจะแจกก็แตกไปดิครับวันนี้โอ้โห90 บาทแล้วดอกนี้โอ้โหสุดเต่งกระดิ่งแมวมาแล้ว โอ้เข้มปัด เข้มปัดเลยฮัลโหล บางทีแอร์ก็หนาวเกินไปนะ กูขอลบแอร์ก่อนแล้วกันหนาวเกินไปนะเพื่อนโอ้โหได้มา13 บาทไอ้ที่มันผมเล่นไม่เป็นนะก็หมุนไปอย่างนั้นแหละ ถ้าเกิดเสียก็ไม่เป็นไรไม่เสียได้หรอกทุกคน ก็ผมมาตามกลุ่มโบนัสไทม์แหละลองดูไงว่ามันจะแตกดีหรือเปล่า ถ้าเกิดแตกดีก็ดีไปถ้าเกิดแตกดีก็ดีไป สวยงามแล้วดอกนี้ เฮ้ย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 96 บาทเพื่อน โอ้ย โอ้ยคอแห้งเพื่อนก็ขอจิบน้ำหน่อยละกันโอ้โหแล้วดอกนี้ไอ้นี่มันเป็นตัววายแน่เลย แต่ผมยังไม่รู้เลยนะว่าในเกมเนี้ยตัวอะไรมันแพงสุดนะเพื่อนโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอไล่ดูก่อนนะ อันนี้เท่าไหร่3ตัว10 บาทอันนี้3ตัว5 บาทอันนี้3ตัว15 บาท อันนี้3ตัว30โอ้ยอันนี้น่าจะแพงสุดนะเพื่อนอันนี้3ตัว6 บาท ก็น่าจะแพงด้วย3ตัว6 บาทอันนี้เจอะ3ตัว5 บาทนะเพื่อนไอ้ก้อนทองนี้น่าจะแพงสุดนะเพื่อนน่าจะใช่นะ น่าใช่แหละ เห็นปะ ก้อนทองแหละโอ้โห ไอ้เหี้ย <coughs> 40 บาทโอ้ยเพื่อนกำไรมาได้อยู่นะ กำไรมาได้อยู่นะของเงินที่เป็น3ละกัน ขอแบบ มันจะไต่เบ็ดขึ้นไปเรื่อยทุกคนเข้าใจไหมคือแบบถ้าเกิดเรามาถึงเราทุนเยอะก็จริงแต่ว่าเราไปใส่เบ็ดหนักเลยนี่ก็ ผมไม่แนะนำนะเพื่อนคือแบบมันจะทำให้หมดไวด้วยนะ ไม่รู้ว่า ก็คือแบบไล่ bet อะดีที่สุดไล่ตั้งแต่ bet 1 bet 2 bet 3 bet 4 bet 5ไปเรื่อยนะทุกคนถ้าเกิดเราได้กำไรมาเยอะแล้วเราก็ขึ้น bet ไปเลยแล้วแต่ สมมุติพกทุนมาแค่37 บาทตอนนี้ผมได้กำไรมาเกือบ300แล้วผมขอขึ้นที่ bet 3แล้วกันโอเคป่ะเพื่อนๆมันก็จะประมาณนี้แหละ ก็ถ้าเกิดเรามาถึงแบบว่าทุน37คือแบบว่าใส่ที่ bet 10อันนี้ก็ไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่ว่ามันจะแตกทุกไม้นะ มันมีการเสี่ยงนะคือแบบว่า หมุนไปเนี่ยเห็นว่ามันยังว่าวมันยังมีว่าวมันยังมีเบ้าว่าวบ่อยมากไอ้เหี้ยเหลือ260แล้วเนี่ยจาก300กว่าบาทฮัลโหล โอ้โหแต่ว่ามันว่าวหายไปดีแต่มันแจกดีมันก็แจกหนักกันเพื่อนโอ้โห221 บาทว่ะเฮ้ยโอ้โหได้อยู่นะ แล้วดอกนี้โอ้โห90 บาทเอ้ยมันเป็นตัวแพงไม่ใช่หรอทำไมได้น้อยจังล่ะ หรือว่ามันไม่เต็มหน้าจอวะเพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันเด้อ ตอนนี้ก็ได้ ทุนมาแค่400กว่าบาทแล้วล่ะ ก็เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มนัดไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยละกันดอกนี้ละแตกมาเท่าไหร่โอ้โห117 บาทละเฮ้ย โอ้โหก็น้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18 ร้อยล้านปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะก็ไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไม่เด็ดขาดควรปั่นจักรยานในการรับชมด้วยเพื่อน โอ้โหดอกนี้ได้60 บาทดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะน้องๆโอเคหรือเปล่าถ้าโอเคก็ตอบว่าโอเคนะโอเคหรือเปล่าโอเค you know you okay oh yeah มาดีดอกนี้แหละไอ้เหี้ย สวยงามแล้ว90 บาทอีกแล้วจ้า นี่เห็นบ้ากำไรผมขึ้นมาเกือบจะ700แล้วผมก็ขอขึ้นเป็น bet ทัก bet 7แล้วกันเพื่อนๆ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดูดหรือเปล่าเกมนี้ผมไม่เคยเล่นด้วยนะ แต่เปอร์เซ็นต์การแตกของมัน 75% ทุกคนไม่ได้หวั่นอยู่แล้วไอ้เหี้ยกลุ่มมนุษย์ธรรมมันก็ดีอย่างนี้แหละทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นเกมเนี่ยเราก็เข้าไปดูก่อนว่ากลุ่มว่าเกมอะไรมันแตกง่ายแตกดีของ ว่าเกมอะไรมันแตกง่ายแตกดีนะแล้วก็ เราก็ตามเกมนั้นกันไปได้เลย มันมีเพื่อนๆอยู่คอยแบบว่าคอยส่งเกมแตกเข้ามาผมก็ตามเพื่อนๆมาแหละบางทีก็ไม่ตามกลุ่มหมดนะจ๊ะ สวย ดอกนี้ละได้เท่าไหร่210 บาทละเฮ้ยเย็ดเคเย็ดเคไปเล่ใส่ไข่หรือเปล่าโอ้โห แต่มัน ใส่ไม่ค่อยจะเท่าไหร่เลยมันหมุนทิ้งมันหมุนทิ้งแล้วบางทีเนี่ยแล้วบางทีมันก็มาแบบตุ้มตุ้มตุ้มผมก็งงใจเหมือนกันทำไมมึงไม่ไหลมาเรื่อยแต่มึงมาให้ทีตุ้มตุ้มตุ้มอย่างนี้ไม่ไหวนะทุกคนมันจะแบบว่ามันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่ามันจะเวอร์กันมามันจะเวอร์กันไปแล้วแบบโอ้โห19 บาทนะเฮ้ย ขอเปิดเทอร์โบหน่อยละกันเพื่อนๆโอเคนะ กำไรมา700แล้วอย่าไปหวั่นขึ้นเป็น bet 8เลยละกัน ขึ้นเป็น bet 8เลยละกันมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยฮัลโหลฮัลโหล สวยงามนะดอกนี้โอ้โห bet 8ไอ้เฮีย240 บาทโอ้ย ได้อยู่นะเพื่อนเกมไอเนี้ยฟีนิกอะโห900แล้วเกือบพันแล้วจะพันเลยจ้าจะพันเลยจ้ายังไงปังไปเย่มาแล้วฮัลโหล ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ เล่นทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะเดี๋ยวจะทำตามให้ แล้วก็ถ้าเกิดผู้ติดตามขึ้นถึง500เมื่อไหร่ผมก็จะใส่ทุนหนักๆนะทุนสัก10,000อ่ะ ไม่รู้ว่า ถ้าเกิดถึง500คนแล้วตอนนั้นผมจะมีตังค์หรือเปล่าถ้าเกิดมีตังค์ ผมก็ใส่เบ็ดหมื่นให้นะใส่ทุนหมื่นให้ ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วแหละ สวยงามสวยงามไอ้เหี้ยแต่มึงว่าโอ้ยแต่มึงว่าอย่างนี้แต่มึงมาอย่างนี้ก็โอ้ยโอ้ยทุกคนเหี้ย เห็นป้าแบบว่ามันหายเงียบๆหายแม่งมาเป็นอย่างนี้1,100อ่ะ เหี้ยคือแบบสุดติ่งอ่ะเหี้ย1,900แล้ว เอาทุนมาแค่37 บาทเองเพื่อนงงเหมือนกันนะปังบันเย่เลยวันนี้ ขอสัก30หมุนละกัน30หมุนละกัน มาเลยดอกนี้โอ้โหอีกแล้วจ้า192 บาท ไม่คิดว่าจะแจกก็แตกไปดีครับ โหไม่คิดว่าจะแจกแต่แม่งก็แตกซะดีเลยเป็นไงล่ะ 2,000 กว่าแล้ว 2,200 แล้วเพื่อนไม่ได้หวั่นอยู่แล้วไอ้เหี้ยผมไม่คิดว่ามันจะแตกอย่างเงี้ยแหละ ไม่คิดว่ามันจะแจกนะแต่แม่งแตกซะอย่างงี้ก็ดีไป ก็ดีไปเพื่อนก็ดีไปก็ดีไปก็ดีไปเฮ้ยโอ้โห มันมาอีกเลยจ้า เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าละ320 บาทละเฮ้ย เย็ดเคกำไรมา 2,700 แล้ว 2,600 แล้วโห ได้อยู่เพื่อนขอสัก มาขึ้นเป็นเบ็ด10เลยแล้วกัน สัก10หมุนไปก่อน10หมุนนิ่มๆเบาๆไปก่อนละดอกนี้โอ้โห ได้เท่าไหร่อีกล่ะเฮ้ยโอ้โห300นึงเพื่อนจะ 3,000 แล้วจะ 3,000 แล้วจะ 3,000 แล้วยังไงต่อโอ้โหมือกูก็ลั่นไปโดนอีกแล้ว มา สวยแล้วดอกนี้55 บาทก็เอา ยังไงต่อล่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้โหสวยงามมาลา8โอ้โห240 บาทนะเพื่อน ก็ ขอสัก30หมุนแล้วกันเพื่อน30หมุนจบนี้ผมขอเลิกก่อนแล้วกันเพื่อนๆไม่ไหวนะกำไรมาเยอะเกินไปละกำไรมาเยอะละผมไม่ได้ ก็คือแบบมันเยอะเกินตัวละโอ้โห เยอะเกินตัวเกินไปนะแต่ดอกนี้โอ้โหได้มา315 บาทนะเพื่อน เฮียมันแตกทีแบบแตกโหดๆเลยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะแจกนะเกมนะเพราะไม่เคยเล่นนะแต่แม่งก็แตกซะโหดเลย แตกซะโหดเลย โอ้โหเหี้ยเหลือ9หมุนละ9หมุนแล้วเพื่อน9หมุนแล้วล่ะดอกนี้เนี่ยโอ้โห80 บาท มาหน่อยดิโอ้โห15 บาทยังไง โอ้โหนี่แหละดอกนี้ที่กูรอคอยเหรอเฮ้ย270 บาทเหรอเฮ้ย มาเหลือ2หมุนมาโอ้โหแล้วดอกนี้ดอกสุดท้ายเฮีย ดอกสุดท้ายละเฮ้ยเพื่อนๆ2,200เฮ้ย2,025 บาทเฮีย กำไรมา5,000เลยนะเพื่อนๆผมว่ามันก็เยอะพอตัวสมควรเลยก็ ผมทุนมาแค่37 บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆตอนนี้บวกมา 5,600 นะ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพื่อนแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยเด้อ แล้วก็ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมเลยนะเพื่อนๆมีอยู่ลิงก์เดียวเท่านั้นนะใครที่มีปัญหาทางเงินการเงินก็แนะนำมาทางนี้เลยลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อน ก็ ขอตัวไปก่อนละกันเพื่อนๆ bye bye แล้วโอ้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  บวกมา5,600กันละเฮ้ย bye ปะปะปะ หวานปากเลยเฮ้ย